เป็นรุ่น Huracan รุ่นใหม่ครับ จองไปสองคัน คันหนึงเป็นหลังคาแข็งและอีกคันนึงเปิดประทุน
ไฮโซแพทริกรวยมากซื้อรถพร้อมกันสองคัน งานนี้เบสขอนั่งเป็นคนแรก ล่าสุดหนุ่มแพทริกปวริศได้มาร่วมรายการใหม่ของสาวเบสรักวนีคำสิงห์อย่างรายการรถรับผู้ อี พี หนึ่ง แพทริก The One You Know ถ้าจีบลูกเจ้าสัวจะจีบติดไหม ซึ่งมีตอนที่ทั้งคู่ได้พูดคุยกัน และสาวเบสก็ได้เปิดประทุน ซึ่งหนุ่มแพทริกก็ได้พูดคุยกับสาวเบสว่าแพทริกโคตรอยากได้แบบรถเปิดประทุนมากเลยเบส งานนี้สาวเบสก็ได้พูดว่าก็พี่สั่งมาแล้วป่ะ หนุ่มแพทริกก็บอกว่าอ๋ออีกนานอ่ะ น่าจะอีกประมาณปีครึ่งนะครับ ซึ่งงานนี้สาวเบสถึงขั้นอยากรู้ว่าเป็นรุ่นไหนคะ หนุ่มแพทริกก็บอกว่าเป็นรุ่นฮูราคานรุ่นใหม่ครับ เป็นแลมโบกินีรุ่นใหม่ที่แบบว่าดีคือผมจองไปสองคัน คันหนึ่งเป็นหลังคาแข็ง แล้วอีกคันเป็นแบบเปิดประทุน ซึ่งงานนี้สาวเบสถึงกับอึ้งมากๆ ที่หนุ่มแพทริกซื้อรถพร้อมกันถึงสองคัน แถมยังเป็นแบรนด์หรูอย่างแลมโบกินีอีกด้วย งานนี้สาวเบสถึงขั้นจองใจของหนุ่มแพทริกไว้ โดยบอกว่าหนูจะได้นั่งรถคันแรกไหมคะ ซึ่งหนุ่มแพทริกก็ตอบอย่างชัดเจนว่าได้ ว่าแต่จะอยู่นั่งหรือเปล่า ไหนบอกกับกล้องเลย ซึ่งสาวเบสเองก็พูดด้วยความเขินและบอกว่าทำไมต้องไม่อยู่ก็อยู่นี่ไง แหมการที่หนุ่มแพทริกพูดแบบนี้ไม่ได้พูดถึงการถ่าย YouTube หรอกค่ะ แต่หมายถึงว่าเป็นคู่จริงกับหนุ่มแพทริกนั่นเอง ไม่รู้ว่างานนี้ใครจะเขินกว่ากันนะคะ เพราะหนุ่มแพทริกก็ดูเขิน สาวเบสก็ดูเขินไม่หยุด แบบนี้คู่จริงแน่นอนค่ะ สมกับเป็นไฮโซแพทริกจริงๆ มีใครรวยและจริงใจจีบสาวเบสได้เท่ากับหนุ่มแพทริกอีกไหม ขอขอบคุณแพทริกปวริศและเบสคำสิงห์ ฝากกดไลค์ กด subscribe ให้ช่อง Hone-Khao DANG เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปและสรุปเนื้อหาดีๆต่อไป หากใครมีข้อเสนอแนะ ติชมหรือแนะนำ สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ